ฝนลุยเตรียมงานแสดงนิทรรศการศิลปะของฝนมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยยุ่งยุ่งงานยิ่งกระชั้นชิดเข้ามางานหลายอย่างก็ต้องรีบทำให้เสร็จ งานที่ต้องเตรียมก็มีมากมายค่ะ ตั้งแต่ติดราคาสินค้าทุกชิ้น เอ่อ เก็บสวน รื้อสวน ทำความสะอาด ทำสวนทางโฆษณา คุยกับเพื่อนเรื่องสถานที่ เรื่องวันงาน แปลนงาน สารพัดค่ะ ไหนจะสารพัดช่างที่มาทำบ้านนะคะ สารพัดช่างก็สารพัดคน ก็สารพัดทั้งปัญหาไม่อยากจะเล่า เดี๋ยวเล่าแล้วมันจะเป็น โอ้ เอาไว้เขียนนิยายดีกว่า ถ้าเราทำงานโดยหวังพึ่งคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นฝนก็จะต้องมีแผนหนึ่ง แผนสอง แผนสำรองไว้ตลอด โชคดีที่ว่ามีเพื่อนที่ทำงานเข้าใจรู้ใจกัน แล้วเขาเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ ถ้ารับปากแล้วว่ามาคือมา ถ้ารับปากว่าทำถึงกี่โมง ทำถึงกี่โมง ทำเสร็จตอนไหน เขาทำได้ ฝนก็เลยโล่งใจไปเยอะ ไม่งั้นก็ไม่น่าจะเสร็จทันวันงานนะคะ เพราะว่ามันก็มีเหตุขัดข้องบ้าง ฝนเลือกจัดงานในบ้านนี้เพราะว่าของมันเยอะนะคะ แล้วฝนต้องการให้คนเข้ามาในที่ที่เดียว แล้วก็ส่วนลูกค้าที่จะซื้อดอกไม้ก็เดินในสวนจะได้ไม่ปะปนกัน ฝนกับเพื่อนก็จะแยกหน้าที่กัน เพื่อนฝนจะเฝ้าเคาน์เตอร์ดอกไม้ ฝนก็จะอยู่ในส่วนของงานแสดงศิลปะ งานปั้น งานวาดรูปฝนนี่นะคะ เมื่อเช้ามีเวลาหน่อยนึงหลังไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วฝนก็เลยไปตลาดมีตลาดนัดนะคะ แล้ววันที่มีตลาดนัดเขาก็จะมีขายผัก ขายผัก ขายปลา ขายผ้าอะไรแบบเนี้ย ฝนก็ไปได้ผ้าราคาถูกมากเลย เป็นผ้าคล้ายๆผ้าลินินนะคะ ราคาถูกกว่าปกติน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ฝนก็ซื้อมา ยี่สิบ เมตรเลย หน้ากว้าง สาม เมตร คือมันเลิศมาก ตอนแรกว่าจะยืมผ้าปูโต๊ะลินินน้องมา แต่ก็ห่วงเพราะว่าเขาซักรีดเรียบกริบเลยนะน้องฝนอะ แต่ฝนเป็นคนที่แบบอุยุอะยะ ฝนก็กลัวว่าจะทำของเขาเป็นรอยแล้วก็ซักไม่ออก ผ้าปูโต๊ะลินินแท้ผืนหนึ่งกว้างเมตรครึ่งอย่างเงี้ยเนาะ ยาวสัก สองสาม เมตรนี่ราคาก็อาจจะเป็น ห้าสิบ หกสิบ หรือร้อยยูโรขึ้นไปนะคะ ฝนไปเลือกผ้ามาได้หน้ากว้าง สาม เมตร เพราะฝนต้องการให้มันคลุมถึงพื้นนะคะ นี่ยังจัดไม่เสร็จนะคะ เอามาให้ชมก่อนเฉยๆ เพราะว่าวันจะถึงวันงานจะต้องมีดงมกดอกมงดอกไม้ด้วย นี่คืองานที่เตรียมขนเข้าไปในบ้านหลังนู้นนะคะ คิดดูว่าต้องเดินไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ เพื่อนฝนกับน้องฝนนะคะ สองคนช่วยกัน ฝนตอนที่เขาขนกันอ่ะ ฝนรีบไปรับลูก แล้วก็รีบไปส่งลูก ลูกเรียนขี่ม้าอีก วันนี้อ่ะสรุปว่าเราทำอะไรตั้งแต่เช้า เก็บของออกจากบ้าน แล้วก็ดูดฝุ่น แล้วก็เช็ดกระจกรอบบ้านนะคะ หมดไปแล้วครึ่งวัน ส่วนอีกครึ่งวันที่เหลือช่วงบ่ายๆ แล้วก็เนี่ยจัดวางเรียง แล้วก็เดี๋ยววันงานเราก็จะมีดอกไม้สดมา วางบนโต๊ะตรงกลางโต๊ะอีกหลายๆที่เหมือนกัน ก็ดอกไม้ที่ฝนตัดไปในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ ดอกพีโอนีที่ฝนตัดดอกโบตันที่ฝนตัดไว้นั่นแหละ ก็คือจะมาจัดใส่เอิญใส่กระถางอีกทีหนึ่ง แต่จะยังไม่จัดก่อนเพราะว่าในบ้านนี้หน้าต่างรอบบ้านนะคะ แล้วก็แดดค่อนข้างจะแรง ถ้าเกิดแดดส่องก็คือในบ้านจะร้อนไปหน่อย กลัวมันจะบานหมดซะก่อน งานบางชิ้นก็เป็นของฝีมือลูกนะคะ แล้วก็บางชิ้นก็เป็นของเพื่อนลูกนะคะ อย่างหน้าคนอันนี้ก็ลูกสาวฝนปั้นมันมั้งถ้าจำไม่ผิด จริงๆบ้านไม่ได้แคบนะคะ ที่ถ่ายให้ดูก็คือถ่ายแนวตั้งแล้วก็มันก็เลยเห็นเหมือนจะแคบๆแต่จริงๆกว้างมากเลย ก็เนี่ยค่ะทำงานไปก็เดี๋ยวสารพัดช่างจะมา เดี๋ยวช่างทาสี เดี๋ยวช่างทำพื้นรอบบ้าน เดี๋ยวช่างห้องน้ำ ตอนแรกเราจะจ้างบริษัททำความสะอาดแบบที่เขาเป็นบริษัท professional เลยนะคะ แต่รอแล้วรอเล่าเขาก็ไม่ตอบตอบกับอีเมล ไม่ตอบโทรศัพท์ ว่าจะมาได้วันไหนเมื่อไหร่แต่งานเรามันจะเริ่มแล้ว เราก็ทำกันเองค่ะ ก็ทำได้ละค่ะ ถึงไม่ใช่แบบว่า professional แต่เราก็ทำเต็มที่ที่เราสามารถทำได้ในระยะเวลาเท่านี้ จริงๆ นอกจากบริษัทรับทำความสะอาดที่เป็นมืออาชีพแล้วเราก็ติดต่อคนอื่นไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็มันมีเหตุที่ต้องทำเองก็ต้องทำเองค่ะ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่ก็เสร็จโล่งใจ น่าจะเสร็จทันเวลานะคะ พรุ่งนี้ก็ดูดฝุ่นพื้นแล้วก็ถูพื้นอีกสักรอบสองรอบนะคะ แล้วก็ไปตัดดอกไม้เตรียมทำช่อดอกไม้ไว้ขายด้วย ขนดอกไม้แห้งออกมาห่อ โอ้ยจริงๆก็อีกเหลือเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่างานเกือบทั้งหมดขนไปไว้ในบ้านหลังใหญ่แล้วก็ถือว่าสิบเปอร์เซ็นต์
แปด
น่ะเนาะ อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน อ่ะ แปดสิบ มันเยอะไปจริงๆยังเหลือหลายอย่างอยู่ พรุ่งนี้ก็น่าจะอีกทั้งวัน ดูของที่เราจะต้องขนไปทิ้งนะคะ แต่ว่าฝนจ้างคนขนไปทิ้งให้นะคะ เพราะฝนไม่มีรถพ่วงเคยเล่าไปแล้ว อันไหนทำเองไม่ได้สามีไม่อยู่ เราก็แรงแรงแต่ผู้หญิงอะค่ะ มีฝนแล้วก็เพื่อนฝนเนี่ยหลักๆเลย เพราะคนอื่นเขาก็มีงานมีการอื่นที่ต้องทำ เราก็ทำเท่าที่แรงผู้หญิงทำได้ อันไหนทำไม่ได้ก็ต้องจ้างเขาค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นวัน cleaning up day นะคะ วันทำความสะอาด โต๊ะเก้าอี้ แจกันกระถาง
พาเก็บดอกไม้
หน้าต่างกระจกประตู กรรไกรล้างมันทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เตรียมงานแต่ละที
มันอยู่ที่ดินเนาะ อยู่ที่ปลูกแล้วก็งามหมดเบิ่งเด้อพึ่ง ว้าย พึ่งบ่น่ะระวังเลย ฉันก็แพ้เลย ตบมันเพื่อน เราต้องชนะมัน เราอย่าไปแพ้มัน หอมหอมด้วยนี่ สุดยอดความหอมเลยนะเนี่ย หลังจากวันอาทิตย์เนี่ยล่ะติ
อืม
อยากให้เขาเจ้าเห็นนำเนาะสู
แม่น
เมื่อตอนต้นอาทิตย์นะคะ พวกฝนลุยงานในสวนกันใช่ไหม แล้วฝนกับเพื่อนก็โดบกาแฟกันไปคนละสองสามแก้วได้มั้ง รู้สึกว่าวันนั้น นอนไม่หลับนอนแล้วก็ฝันร้ายกันมาเล่าให้กันฟังแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลย ก็คือทำงานหนักด้วยกินกาแฟเยอะด้วยฝนฝันร้ายของคนเราเนี่ยมันก็มักจะฝันในเรื่องที่เรา ไม่ชอบเรื่องที่เรากลัวหรือเรื่องที่เราวิตกกังวลนะคะ มันหนึ่งในฝันร้ายของฝนคืออะไรรู้ไหม ฝนกับเพื่อนคนนี้แหละ แล้วก็น้องสาวฝนแล้วก็ พี่อีกคนนึง กี่คนวันนั้นสามสี่สี่คน เราขับรถไปต่างจังหวัดกัน แล้วทีนี้ฝนเป็นคนขับรถและด้วยความที่ฝนแม่งเพื่อนก็เต็มรถแล้วฝนก็ตื่นเต้นฝนก็ คุยฝอยไปตลอดทางเลย ไม่เติมน้ำมันค่ะ น้ำมันรถหมด แล้วรถมันเป็นระบบที่ไม่ใช้กุญแจหมุนอ่ะ มันเป็นคอมพิวเตอร์ ถึงเติมน้ำมันแล้ว ก็สตาร์ทไม่ติดค่ะ เพราะว่าคอมพิวเตอร์มัน shut shutdown ไปแล้ว story เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โอ้ยเก็บมาฝันร้ายอยู่นานมาก ถึงตอนนี้เวลามีอะไรที่ฉุกละหุกฝนก็จะฝันเรื่องนี้ อ่ะเอาเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้สักวันหนึ่งมีเวลาฝนจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ไม่แน่หรอกวันหนึ่งฝนอาจจะเขียนหนังสือก็ได้ชีวิตมันคือการผจญภัยจริง ๆ อันนี้คือ ช่างนะคะ ช่างมาเก็บงานสีหน้าบ้านนะคะ อันนี้เป็น Gemeentehuis หรือว่าศาลากลางจังหวัดเนาะถ้าถ้าเรียกถ้าฝนเรียกไม่ผิดนะ คือศาลากลางจังหวัดฝนแต่งงานที่นี่ค่ะ จดทะเบียนสมรสที่นี่ แล้วก็วันศุกร์เขาจะมีตลาด อาจจะมีวันอื่นด้วยเช่นวันพุธแต่ฝนเคยไปตลาดวันศุกร์เพราะว่าตลาดวันศุกร์จะเป็นตลาดใหญ่แล้วก็มีปลาขายนะคะ มีกั้งด้วยเห็นไหม ฝนว่าจะเอาแล้วนะกั้งอะ่ะ เห็นเขียนว่าห้ายูโรห้าสิบเซนต์ฝนก็จะสั่งเลยว่าจะสั่งสองกิโล แต่ว่าพอไปดูใกล้ๆ มันเขียนว่าหนึ่งร้อยกรัมห้ายูโรห้าสิบเซนต์ โอ้โห ก็ตกไปโลละเท่าไหร่อะ ตกไปโลละประมาณห้าสิบห้ายูโรเนาะ เกือบ สองพัน บาทประมาณนั้นแหละ ก็น่าจะแพงพอๆกันกับบ้านเราใช่ไหม อดไปกินที่บ้านเราดีกว่า จบงานวันอาทิตย์นี้แล้วฝนก็คงมีเวลา ทำอย่างอื่นบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝนจะตัดต่อวิดีโอเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดช่วงไหนหรือว่าไหนที่ฝนไม่ได้ลงวิดีโอพร้อมเสียงนั้นก็คือแสดงว่าฝนยุ่งมากๆ แต่ฝนก็จะตัดวิดีโอแล้วก็ใส่เสียงเพลงไว้ เพราะว่าฝนก็จะเอาคลิปไปฝากไว้ที่นู่นที่นี่ เพราะว่าโทรศัพท์ฝนมันเต็มอะนะคะ ฝนก็จะไปฝากไว้ในช่องทางอื่นๆ แล้วก็ค่อยไปโหลดมาใส่เสียงที่หลัง ฝนก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะ หลายปีมาแล้วโทรศัพท์ฝนก็เลยไม่เต็ม แต่จะไปเต็มที่ช่องทางอื่น ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์นะคะ ฝน จะพยายามอ่านให้ครบให้ทั่วเมื่อฝนมีเวลานะคะ ตอนนี้คนเคยนอนกลางวันอย่างฝนก็ยังไม่ได้นอนกลางวันเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ